กาสต่อไปนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายเรียนสูทั่งสมาธิสมาธิเป็นปิริยาของจิตเรานั่งกำหนดจิตบริกรรมภาวนาหรือพิจารณาอะไรอยู่เรียกว่าทำสมาธิในท่านั่งเมื่อเราทำสมาธิในท่านั่งแบบไหน เดินจงกรมก็เอาอารมณ์แบบเดียวกันเดินกำหนดจิตก็เอาอารมณ์แบบเดียวกันนอนเสียหาใสยากก็ใช่อารมณ์แบบเดียวกันไม่ต้องเรลียน <c oughs> การแนะนำวิธีการทำสมาธิเราก็ปูกกันมามากแต่เพียงขอเตือนว่าขอให้ทุกท่าน ทรงมีสัจจะความติงใจและพฤติสิงใดให้ได้สิ่งนั้นแล้วมีความเื้ยตรงต่อตัวเองในขณะที่เราตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติจูให้ทำด้วยความติงใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าปุณจาทั้งหลายการปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงอย่าโจนทั้งหลายมีปัทธา นำปัจจัยีมาบูชาคุณของเราก็เห็นเราเป็นผู้ปฏิบัติรีปฏิบัติตรงเเป็นเช่นนั้นขอให้ทุกท่าน้รงจงตั้งใจปฏิบัติให้มันมันรงต่อทำมันต่อที่ใยตั้งใจทำจริงเพียงอย่างเดียว ใครจะถามว่าทำสมาธิแบบไหนจึงจะรู้รทำเห็นทำได้จิตสงบใได้่ายคำตอบก็คือว่าทำบ่อยๆทำมากๆทำติดต่อกันเอาเวลาทำสมาธิมากๆแต่เราทำสมาธิเพียงแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแต่เวลาคุยกันเล่นสี่ห้าชั่วโมงมันจะไม่คุ้ม ฉะนั้นทุกลมหายใจเราจะต้องกำหนดติตทำสติพิจาจรณาตัวเองอยู่ตลอดเวลาพยายามอย่าส่งจิตออกไปข้างนอกข้างนอกมันมีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่ชอบใจและไม่ชอบใจเมื่อเรามองเข้ามาดูข้างในเราก็จะเห็นสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจอยู่ในตัวของเรา เราตั้งอยู่กำหนดติดตัวกายของเราอยู่เราจะรู้เราจะเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในจิตเมื่อจิตของเราไปยึดอดีตสัญญามาค้นมาคิดนึกถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้เราก็รู้ว่าสัญญาในอดีตมาลบควนเราเมื่อจิตของเราไม่อยู่กับบริกรรมภาวนาหรืออารมณ์ที่กำหนดพิจารณาอยู่ เราก็จะรู้ว่าจิตของเราไม่เอาไหนมี่อเราเอาใจใส่ตัวเองมองเข้ามาข้างในใจตัวเองเราจะรู้เราจะเห็นความจริงของเราเองโทกท่านขอทรงสร้างตัวเป็นอัตสมมาปณิธิคือการสร้างตนไว้ทอบแต่เราเป็นปละเป็นสมทรงกระแสจิตออกไปข้างนอก ก็เป็นการตั้งตนไว้ไม่ทอผู้ที่ตั้งตนไว้ทอบจะต้องกำหนดรู้จิตของตนเองอยู่ทุกขณะเมื่อเราเอาจิตเอาใจมาเอาใจใส่จิตใจตัวเองภายในกายของตัวเองมันจะทำให้สังสารวัตของเรานี่สั้นเขา้าแต่ถ้าเรามองออกไปข้างนอกจะรู้สิ่งภายนอกสังสารวัตของเรามันจะยืดยาวไป เพราะสิ่งภายนอกอารมณ์ภายนอกมันทําให้เราติดในพอเราติดความติดนี่เป็นกิเลสเป็นอุปาทานทุกทังหลายาติดตทุกขาแม่ความเกิดเป็นทุก,ททกข์ลาติโทขาแม่ความแก่เป็นทุกข์มลณนัมติุกขงแม่ความตายเป็นทุกข์ภาวะโดยก็อุปาทานขันเกิดความเึดมั่น ในโลกเวทนาสัญญาสังขารอินญาตเป็นโอกอย่างยิ่งภาราเวปันจับขันธาขันทั้งห้าเป็นภาระอันหนักเนอภาละนิเสตนังสุขขังใครจะมาปล่อยวางเป็นจขันคือขันธาเป็นทุขเป็นความสุขอย่างยิ่งดังนั้นการปฏิบัติธรรมนี้ สำคัญอยู่ที่การทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำจิตให้มีสิ่งระรลึกเรามีวิธีการที่จะเพิ่งปฏิบัติในท่านดโดยพิกรรมภาวนาเมื่อพิกรรมภาวนาพูดโทไปบางทีจิตของเราเป็นึก็กจางอื่นถ้ามันคุมไม่อยู่ปล่อยให้มันคิดไปทำจิตตามรู้ความคิดนั้น,น,นไปอย่างที่เคยให้คำแนะนำ การภาวนาพุทโธก็ทำจิตให้มีสิ่งรู้ทันสติให้มีสิ่งระลึกการทำสติกำหนดตามความคิดที่มันคิดลงขึ้นมาเองก็เป็นการทำสติให้มีสิ่งรู้ทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึกโดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกเราตั้งใจจดจ่อดูที่จิตของเรา เราจะได้พลังงานทางสิติสามปัญญะในที่สุดจิตของเราจะมีความมั่นคงสงบเข้าแน่ลงเป็นสมาธิสามารถติดจัน์ตัวให้เป็นปกติอยู่ในท่ามกลางแห่งอารมณ์ทั้งหลายเมื่อจิตของเรามีความเป็นปกติอยู่ในท่ามกลางแห่งอารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์อะไรเกิดขึ้นมาจิตตัดแต่ว่ารู้รู้แล้วก็ปล่อยวางไปนั่นคือตัวปกติของจิตเมื่อจิตไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายกลายเป็นจิตปกติปกติตัวนี้คือตัวศีลศีลเกิดขึ้นในจิตของเราในเมื่อจิตมีความเป็นปกติสติมีความจดจ่อรู้อยู่ที่จิตอะไรเกิดขึ้นดับไปรู้ตลอดการ แล้วเรามีความตั้งใจมั่นจ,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 นจนดจอดูดูเราก็มีสัจจะความจริงใจเมื่อมีสัจจะความจริงใจใกล้ที่จะดูกิเลสและอารมณ์ภายในจิตอยู่ตลอดเวลาเป็นการเงี่ยหูฟังตั้งใจดูดูอารมณ์ในกิเลสซึ่งเกิดขึ้นในจิตของเรากลายเป็นสุตะ เมือ่อจิตของเรามีโสตะสะดับกรับฟังอยู่ในตัวของเราเองจดจ้องอยู่ในตัวของเราเองสติสัมปชัญญะดีขึ้นมีปัญญารู้รอบโลวาอะไรติตอะไรถูกอะไรดีอะไรตัวโล่แจ้งเห็นจริงขึ้นมาแล้วจิตข,ของเราสามารถที่จะเกิดปหาตัพะทะธรรมขึ้นมาคือการละแสรปล่อยวาง เรเกิดในการลางแล่ปลอยวางจิตให้จิตอยู่ในสิ่งใดนั่นคือวิมุตตความหลุดพ้นจากกิเลสและอารมณ์ความว่าวิมุตตความหลุดพ้นใน่ัช่วิจิตุจิตจุดนิ่งน,น,นิ่งยังไม่รู้ไม่ที่อะไรจิตยังมีความคิดความอ่านตาหูสมุขเลื่นกายใจยังสัมผัสรู้อารมณ์อยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อจิตมีพลังงานเข้มแข็งคือสติคอยระแวดระวังอยู่ความยินดีจินร้ายไม่เกิดขึ้นเมื่อความยินดียินร้ายไม่เกิดขึ้นจิตก็พ้นจากกิเลสเมื่อจิตพ้นจากกิเลสสบายไหมไม่วุ่นวี่วุ่นวายใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความเป็นปกติจิตอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าความวุ่นวายอาจจะมีขึ้นมาบังสติสัมปชัญญะจะรู้เท่าทันเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลา แต่นั้นจงเพ่งเล็งเข้ามาที่จิตของเราดูที่จิตของเราอย่างเดียวเท่านั้นสึกสนอบรมจิตให้มีสมรรถภาพดีมีความมั่นคงมีศีลมีสัจจะมีสุตตะมีจาระมีปัญญาเมือ่อคุณธรรมดังที่กล่าวร้อมอยู่ในจิตสีละคือความปกติของจิต จิตที่เป็นปกติย่อมมีความตัดจริงเหมื่อมีความตัดจริงก็อย่อมมีการเอาใจใส่ดูดูสิ่งที่เกิจดจากสูกัจิตในเมื่อเป็นเช่นนั้นสีเลนะสุกตจิงยันติในเมื่อใจเป็นปกติเป็นสิ่งทางดําเนินของจิตก็เป็นไปแม้ว่าสมาธิเกิดขึ้นก็เป็นสัมมาสมาธิปัญญาเกิดขึ้นก็เป็นสัมมาทิสฐิ นี่คือวิธีจิตที่จะพึงเป็นไปในเมื่อเราปฏิบัติเข้าไปส่วนละเอียดของจิตแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไประแวงสงสัยธรรมะภายในนี้ยังไม่เสือ่อมสูญสําหรับผู้ที่เอาจริงเอาจังเมือเ่อเห็นฉะนั้นถ้าเรามีความเอาจริงเอาจังฝุกผลอบรมสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาสติสัมโพธังโคสติเป็นองค์แห่งการตัดโลยอ่อมเขึ้น ในเมื่อมีสติต่อรู้ดูที่จิตธรรมวิจยะดูสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตเกิดับสุภายในจิตเมื่อเป็นเช่นนั้นสมาธิความเกิดขึ้นเมื่อสมาธิความมั่นคงของจิตไม่วันไหวอุเบกขาสัมโพสรงก็บางเกิดขึ้นมีคุณธรรมจะบางเกิดขึ้นอย่างนี้เราจะนั่นต่อน,นี้ไปจรงตั้งใจทำความสงบ กำรนรจิตบริกรรมภาวนาหรือเจนคิดเจรณาอยู่ที่จิตของเราเท่านั้นเอาจิตมาไว้ในจิตดูอยู่ภายในจิตของเรากระแสะแห่งสังสารวัตรมันจะสั้นเ่าถ้าส่งออกไปของนอกโลกก็เป็นอย่างนั้นโลกก็เป็นอย่างนี้ไปใ,ใส่ฟ้าอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่รู้ความจิตเพราะความดีความชั่วมันเกิดที่จิตกุญและกุศสนเกิดที่จิตปุญบาเกิดที่จิต เราอบ,อบรมจิตให้มีตัวปกติคือศีลบอมีศีลเป็นปกติแล้วจิตของเราก็มีความสุขสบายมั่นคงแจ่มใสเมื่อเรามีศีลเป็นปุเรยาพระมีศีลบริสุทธิ์คุณธรรมอื่นๆมันก็เป็นผลปล่อยได้บางเกิดขึ้นมาเองเมื่อศีลของเรายังไม่บริสุทธิ์คุณธรรมมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าการปรับพื่นฐานที่รองรับคุณธรรมนั้นมันยังไม่เ้อะ เมื่อเราทำศีลของเราให้บริสุทธิ์กายวาจาของเราบริสุทธิ์จิตของเราเป็นปกติไม่เดดร้อนเพราะเราไม่ทําความผิดแล้วจิตของเราก็เป็นปกติเราจะสามารถรูทำเห็นทำได้ด้วยอยํานาจแห่งศีลอันบริสุทธิ์นั้นเราจะนั้นศีลษะสุขิงยันติปวรจะถึงสุขส,สีกอ่อเพราะศีลศีเษะนโพก็สัมปทาผู้ติดต้อมโดยโภกทรัพย์ก็เออก็เพราะศีล โกกัพทับหมายถึงคุณธรรมที่ยมีอยู่ภายในอริยทรัพย์อย่างไรสีเลนะไมุู่จริงยันตีจะถึงพระนิพพานถึงความดับกิเลสทั้งหลายก็พลอะศีจัดสมาสีลังวิโสตะยเดดังนั้นพึงสำระสำระศีลของตนเองให้บริสุทธิ์ด้วยประการละชนีต่อนี้ไปเงียย มาธิจิตจะสงบหรือไม่สงบข้อตามเมื่อเราตั้งใจกำหนดทำปฏิดูที่จิตของเราการดูจิตเป็นการเช่งการเช่งคือการเกี่ยวกัาฝึกขัดเช่ง ในเมื่อเพ่งที่จิตก็รู้อยู่ที่จิตอาการรู้เรียกว่าญานเพ่งเป็นการรู้เป็นญาณอันนีนเ้เป็นฐานที่เราแต่งเอาเมื่อจิตสงบลงไปเป็นสมาธิมีติมีความสุขรู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียว น,นั่นเป็นฌานซึ่งเกิดจากสมาธิการภาวนาอย่าอยากเห็นโน่นเห็นนี่ให้เห็นหัวใจของตัวเองเวลานี้เราคิดอะไรอยู่เรารู้อะไรอยู่รู้จะได้ปัจจุบันนี้ให้มากๆ ถ้าพระว่าแล้วจ àn ิตส่งออกไปกองหลอกเห็นเทวดาแต่งสวยงามงามแต่งตัวสวยๆอยากไปเป็นเทวดาได้เปิดสีเลสไปเห็นพระอินองค์เขียวๆอยากเป็นพระอินก็เป็นกิเลสไปเห็นวิมานของเทวดาสูงเจ็ดชั้นหลื้อยชั้นพันชั้นจะอยากได้วิมานก็เป็นกิเลส เราะฉะนั้นดูจิตตัวใจของเรารู้เห็นจิตใจของเราเมื่อเรากำหนดทำจะติรู้ลงจ็บจิตของเราอย่างเดียวเมื่อจิตยังรู้อยู่ที่กายมีอะไรเกิดขึ้นที่กายจิตรู้หมดกำหนดลงเดี๋ยวนี้ก็รู้เดี๋ยวนี้ รู้ว่ากายกำลังนั่งอยู่แต่นั่งไปนานมันปวดแส้ปวดขาเห็นเวทนาแล้วแม่ะนั่งไปนั่งมากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบเขิรสุขเวทนานั่นเห็นสุขเวทนาเนื้อใจำลนงโลดรต้นความคิดของตัวเอง พอเห็นเสร็จแล้วติดตั้งในความง่วงงุนความง่วงเหงาหาวนอนมันเกิดขึ้นเห็นธรรมแล้วเห็นนิพพานเกิดความฟุ้งซ่านลำคางก็เห็นนิพพานนิพพานห้ามามฉันทะ ใจมันไปหาความสุขความสบายมันไปติดความสบายแล้วมันไม่อยากทำงานมันอยากอยู่สบายสบายนั่นตามมาจันทะทีนี้ถ้าบังคับให้มันเกิดทำงานมันก็เกิดความต้อง่ารลำคาญตรงผลสุดท้ายมันไม่ทำมันตัดมันหยุดทำ การหยุดความนั่นพยาตาทสาเความพยาบาทการตัดรอดเกิดความงาุ่กพื้องันเดี๋ยวก็ง่วงนอนเหื่อ้อง่วงนอนแล้วก็เกิดความลังเลสงสัยสงสัยว่าอย่างไรสงสัยว่าจะนัง่งสมาธิหรือจะนอนดีหนอะเกือความลังเลสงสัย สงสัยในตัวเองก็ขาดความแน่อขาดความขาดสตกความจริงใจเมื่อความจริงใจไม่มีแพทย์สิเลสมันก็เลิกภาวนานอนดีกว่าคือตัวอุจจกระกุจัาความลังเลยสงอตัววิธีชฌามันเกิดขึ้น กามมาฉันทะความใสในความสุขมากสุดปยาปาทะความคิดที่ไม่อยากทำไม่อยากปฏิบัติแต่ความไม่อยากมันก็เกิดความพุ่งสั้นลำพานซี่พอเสร็จแล้วเกิดความง่วงนอนขึ้นมาสงสัยขึ้นมาแล้วก็เอาดีหรือไม่ดีผัวปยาปาทะมันก็ตัดรลอน ตัดปดตอนดีกว่าเห็นข่อยกิเลสเราไหมให้ตัวอะไรไกลนักษาอยากเห็นเทวดาเทวดาให้หวยให้เบอร์ด้วยหรือถ่ายเห็นแล้วหรือเห็นเบอร์ตัวเบลอมาให้ซื้อถูกผมพออยากจะเห็นหน่อยเห็นติดเห็นใจของเรานี่เห็นสุขเห็นทุกข์คือในใจของเรานี่ไปหาดูอะไรเรื่องของคนอื่น ไปเห็นเทวดาไปติดสมบัติเทวดาฝ่ายสันต่อยากเป็นเทวดาสังสารวัตรกำประยชนยาวต่อไปอีกเทวดามีอายุเดนตั้งอยปีเมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งของเทวดาอุ้ยมันทุกเท่าไหรอายุเดนดีอยากเป็นก็ตพรหมพรหมก็ยิ่งอายุเดนจะยิ่งกว่านั้น ถ้าใครเกิดเป็นมดเป็นแมงนี่ดีที่สุดอายุมันสั้นเจ็ดวันตาย้ากวาท่านว่าขาดตัดตัวหนึ่งไปเกิดเป็นตัดห้าร้อยาดไปเกิดเป็นตัดตัวน้อยอายุสันส้นๆมันจะได้พ้นควพ้นเงินได้ดูใครอาจุ้เินเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องเสวยทุกเสวยความยากลำบาก เวลรามีตัวมีกายอยู่มันพุล่ลเราุกมันเกิดที่กายถ้าหากว่าจิดเม่มันออกจากกายไปแ่้แเราไปลอยอยู่บนเมฆบนฟ้ามันไม่มีตัวไม่มีตนความคิดความอ่านมันก็ไม่มีเมต่ความนิ่งใจสว่างสบายบางทีมันแผ่รัศมีมันใช้ามันคุมโลกทุก เคยบอกมันโคมโลกไปหมดตอนนี้ระวังให้ดีสศกิตมันจะโคุมโลกไปหมดแล้วถ้ามันไปหลงผีกไปมองเห็นความสว่างสวัสวยเป็นเตโชขึ้นมาไปกำหนดเตโชกับสินความสว่างสวัยโลนตัวเป็นกองไฟกองไฟมันลุกไหม้โลกอยู พอมันโลกไม่โลกอยือไหมไปไหมมาเดี๋ยวโลกมันจะระเบิดตูมหลวงพ่อสมบุญชินว,งวังโต้เพ่งกระสินเพ่งไปเพ่งมาเอาทฟองเห็นโลกลอยเด่นลุกเป็นไฟพอโลกเป็นไฟขึ้น,ใน,ในมาจะพักหนงโลก,ก,ลกตัดโลกแตกระเบิดตูมขึ้นมาติอ่อนตกใจเข้าใจว่าโลกแตกจริงๆ กระโดดลงจากกุฏิเร่งไปเรียกคนโน้นคนนี้พอเข้าขานล้มเอ้ายังไม่ตายเหรอกทำไมจะตายไม่ได้ยินเลยโลกแตกไปเรียกอาจารย์พรทิ่ชายของท่านอาจารย์อาจารย์เอ้าไปเรียกทำไมเราต้องขัมกลางคืนเอ้ยยังไม่ตายเลยจะตายยังไงไม่ได้ยินเลยโลกแตกเนี่ย พราะฉะนั้นใจจะไปริแพ่งประสิทแิ่งจิตแพ่งใจตัวเองมาหาสมเพื่อนของหลวงพ่อเองเหนืออาจารย์บุญเน่ก่อ,อน,น,นอที่แรกท่านจะหัดเพ่งประสิทไิ์ไว้เพง่งประสิทเดี๋ยวเป็นบ้าตายได้ไม่ยอมเชื่อทีนี้มาหาสมเป็นปรเรียนสามประโยคก็ไปเพง่งประสิทที่แรกเพ่งเตียนลงเลยเป็น เพ่นพวกก่อนทีน <Up> ี้ก็ท่อม่จนเอาเทียนออแก่เทียนเราจะเทียนเจ้าพายุพอจากะเทียนเจ้าพายุแท่นมันดวงอาทิตย์เลยพอจะเติมอ้ามันนั่งเติมดวงอาทิตย์ทีนี้เสร็จแล้วจิตมันได้อุปหานเอิลมันก็รู้สัวว่าพระอาทิตย์อยู่ในสายตาหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นหลังจากข้าไปติดดวงก็เห็นพอพระอาทิตย์โตขึ้น ด้นเข้าไปหาดวงอาทิตย์ด้อนอยู่งั้นเนี่พอพลาอาทิตย์ขึ้นมาตรงศีรษะแหนหน้าดูพอพราอาทิตย์ค่อยลงไปเอ้าสิงตามกลาอาทิตย์ไปสิ่งกลับไปกลับมากลับไปอยู่ในเขาน้าไม่กินลงคนสุดท้ายเจ็ดวันตายเพราะฉะนั้นอย่าอยากมีเลิอดหลท่า <c oughs> นอาจารย์สิงท่านก็มีเลิอด อาจารย์สิงห์มีฤทธิ์ยังไงท่านสร้างสลาไว้ให้เรานั่งภาวนาฤทธิ์อะไรบุญฤทธิ์อาจารย์สิงห์ไม่มีฤทธิ์ใครจะมาสร้างสลาให้อาจารย์สิงห์มีฤทธิ์สร้างโบสถ์อาจารย์สิงห์ไม่มีฤทธิ์ใครจะมาสร้างโบสถ์ให้หลวงพ่อถูกคนเข้าถามหลวงพ่อภาวนามานานแล้วแสดงฤทธิ์ได้ไหมได้ แสดงให้ดูได้ไหมได้อา้าวลองแสดงสิก็แสดงแล้วไงอ้าวไม่เห็นแสดงว่าพระทำไมโกหกใจท่านไม่ได้โกหกจะมามก,กร,ราบปู่ท่านน่าจะแก่ตกตะลุกใจปฏิหลังนติท่านดูเ่ยราคามันราดกว่ามีคนเข้ามาสร้างให้ท่านมีบุญเขาจึงมาสร้างให้นี่คือบุญเยลิศ เลสตามความเข้าใจของคุณมาช่วยหรืออะไรคุณได้จอยจะนั้นอย่าไปอย่าไปเขยไาหาตังต่เลสใสเอาเลสในจิตในใจอิจิตเลสในจิตเนี่ยสร้างตัวปกติให้มันเกิดขึนนววเเ้นในจิตในบบตัวปกติเกิดขึ้นในจิตเนี่ยมันเป็นตัวศีล จิตมีศีเคือความจำปกติจิตมีศีลเป็นภูเลจาริกเมื่อศีลดีศีลบริสุทธิ์จิตมันจะก้าวหน้าไปทางไหนก็มีศีลเป็นผู้กำกับจิตสงบลงไปเป็นสมาธิก็เกิดสัมมาสมาธิจิตเปิดความคิดอันเป็ปัญญาก็เกิดสัมมาทิฏฐิใลเมื่อตัวปกตินี้มันเด่นอยู่ตลอดเวลา เด็กมันก็ต้องมองหาทางที่จะไปเพื่อทางดําเนินไปสู่ความหมดกิเลสแต่ความปนตุกเมื่อศีนดีก็ประคับประคองจิตให้ดําเนินไปดีสิเมื่อเจีเดินไปดเมันก็สุขะโตสี้เลยน่าสุขะจิงยันสิทางเดินของจิตนี่มันไปถูกทางสินสีเลยนะาโพก็สมประทางสีนมันก็เป็นรัตว์อริยสัจจิ สีละท่นังสัทธาท่นังวิริยะาทา่นังศีลเป็นทรัพย์ศรัทธาก็เป็นทรัพย์ความภาคความเพียรก็เป็นทรัพย์สติสัมปชัญญะปัญญาก็เป็นทรัพย์นี่นมันคร่องเลยเกิดโผล่มทรัพย์เพราะมีศีลดีคนนี่ภาวนาแล้วเสียสติสตังเป็นบาปเป็นบ,นบ่อไปเตาะศีลไม่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บาทั้งหลายมีศีลไม่บริสุทธิ์ภาวนาเป็นบาทุกคนพระศีลนี้มันเป็นเครื่องประกันความปลอดภัยในสังคมมีศีลห้ามีศีลเป็นเครื่องประกันความปลอดภัยพระก็มีศีลห้าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสิบศีลแปดก็มาก็ศีลตัวเดียวกันนั่นแหละถ้าใครทำศีลให้บริสุทธิ์ศีลก็เป็นเครื่องประกันความปลอดภัย คนผู้ศีลมันเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาทำไม่ตัวปกติในใจนี่มันไม่มีถ้าคนศีลดีพระศีลดีมันจะที่อยู่แต่หัวใจของตัวเองจะดูแต่หัวใจตลอดเวลาใจเรามันดำหรือมันขาวถ้ามันขาวก็หาทางสนับสนุนส่งเสริมมันมันขาวสะอาดจริงขึ้นถ้ามันดำก็หาสบู่มาปอก สบูฟอดเสดต่อเืออารมมทำเิดให้ในสิ่งรู้ทำจิตให้ในสิ่งละเล็กเพ่งจ้องมองดูกันไปติดพะมันการทำจริงคนมีศีลบริสุทธิ์เป็นคนจริงในมาเป็นคนจริงก็มีสัจจะมีสัจจะก็มีธรรมะมีธรรมะก็มีมขมันติ มรรคขันตินก็มีจาระคือการเสียสละกิเลสในอารมณ์พระพันเพศน,นวาจาระยาตยนทั้งหลายเอ๋ยบริจาคตนทองสร้างโบสถ์พิหารสารการเรียนได้บุญหลายแหล่เศษเศษให้เขาเอากิเลสมาพอกหัวตัวเองเด,เดินยว็นกิเลสลวงพ่อมันอยู่ศีลาบัางท,ที่โบสบัง เดินมาที่สลาเหน็นสลาลกๆเปิดเลเท่าน,นที่อยู่ในกติเห็นกุติไม่เป็นร้าเดียบเสียบร้อยาเกิดเิเรท่านที่เอะจะไม่เข้าใจทำได้เทศสอนเจ้าคนให้สลาเงินมาสร้างวัดสร้างแล้วก็ต้องบริหารรักษาโกรกมดมันขึ้นไม่บริหารรักษาเอ้า เผยต่อที่อยู่ที่อาศัยของตนเองไม่เอาใจใส่ไม่รู้จักรักษาบริหารขอดทิ้งให้ปุพังลงไปโดยไม่จำเป็นเป็นอาบัตหลอกจากทิเดชจะมาพท่มมาโทล่วมทับตัวเองแล้วยังเป็นโทษเพราะฉะนั้นใครยังไม่เก่งยี่ไรจะไปใช้ของมันดีลต่อ,อไม่ไปตออเตียงนัก็น,นอนปรากดนอนอยู่ในป่า ให้อยากจะทำสะอาดเอาผ้าอาจกานปัดไปท้องกานปีนก็สะอาดสบายดีนี่จะมาโง่มานานแล้ว